สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผีผีผีที่จะกล่าวต่อไปก็คือเป็นจำพวกรุกขเทวี เราจะกล่าวถึงเป็นจำพวกรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน บริเวณผืนป่าที่นางตะเคียนสิงอยู่เนี่ยจะสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดเช็ดถูอยู่เสมอๆก็คงเหมือนกับคนที่อยู่บ้านต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านด้วยตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียนมีรูปร่างหน้าตาสะสวยหมดจดงดงาม ผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุง บางที่ก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวชาวบ้านทั่วไป นางตะเคียนเนี่ยมักจะเป็นเจ้าพวกหวงที่อยู่ และจะดุร้ายในกรณีที่มีใครมาลุกรานที่อยู่ของตน ผู้คนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้มักเชื่อว่า ต้นตะเคียนมีนางตะเคียนสิง จะนำเอาตะเคียนมาขุดทำเป็นเรือ เรือสมัยก่อนใช้วิธีขุดขึ้นจากต้นไม้ทั้งต้น หรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้านจำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตจากนางตะเคียนซะก่อน เมื่อนางตะเคียนถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วย เช่น ถ้านำไปขุดเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ หรือถ้าในบ้าน นางตะเคียนก็จะเป็นเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือน ต้นตะเคียนจะมีการตกน้ำมัน สีคล้ายเลือดมนุษย์ โบราณเชื่อว่ามีวิญญาณสิงอยู่และอาจได้ยินเสียงลั่นของไม้ตะเคียน เหมือนเสียงร้องครวญครางเป็นเสียงร้องของหญิงสาว จนบางครั้งได้ยินเสียงเรียกเสียงร้องไห้ เราก็เลยเรียกเสาต้นนั้นว่าเสาร้องไห้ จนกระทั่ง ผันเป็นคำว่าเสาไห้ เป็นชื่ออำเภออำเภอหนึ่ง ธรรมชาติ ไม้ตะเคียนเนี่ยเป็นไม้เนื้อแกร่ง ยืนต้นโตสูงเต็มที่ประมาณ สามสิบ เมตร คงทนไม่มีปลวกมดมอดกัดกินทำลาย ดังนั้นไม้ตะเคียนเหมาะอย่างยิ่งจะนำมาทำสิ่งปลูกสร้าง ขุดไม้ขุดซุงเป็นเรือ ตะเคียนมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง เมื่อนำมาเป็นเสาเรือน ไม้เนี่ยจะมีการขยายตัวแล้วลั่นเป็นเสียงประหลาด ทุกต้น และจะมีการตกน้ำมันคล้ายๆสีเลือดมนุษย์ทำให้คนเชื่อว่ามีวิญญาณสิงอยู่ และเสียงลั่นร้องครวญครางเนี่ยกลายเป็นเสียงเรียกที่เรียกว่าอำเภอเสาไห้ ต้นไม้หนึ่งต้นจุดหลักที่จะเป็นเหล่าวิมานสิงสถิตของรุกขเทวดาเนี่ยสามารถอยู่ในสถิตต้นไม้ต้นนั้น ในไตรภูมิพระร่วงได้กำหนดจุดไว้ก็คือ หนึ่ง บนยอดไม้ สอง อยู่ตามกิ่งคาคบไม้ สาม อยู่รากไม้ สามจุดนี้หากจุดใดซึ่งมีวิมานตั้งอยู่เกิดผุพังโค่นหักไป วิมานซึ่งตั้งซ้อนทับอยู่กับจุดไม้นั้นก็จะพังตามไปด้วย รุกขเทวดาคือกลุ่มของทิพยกายซึ่งอาศัยอยู่ในต้นไม้ซึ่งทิพยกายเหล่านี้ โดยมากเป็นกลุ่มของชาวจาตุมหาราชาชิกาทั้งสี่ประเภท ไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นแค่พวกคนธรรพ์ แม้แต่พวกยักษ์หรือเปรตบางจำพวกก็อาศัยต้นไม้ต้นนี้อยู่ด้วย จากสูตรเหล่านี้ทำให้ทราบว่าไมยราพจากรามเกียรติ์เป็นรุกขเทวดา เพราะเมืองบาดาลของไมยราพนั้นอยู่ในมิติซับซ้อนของรากเหง้าแห่งรากบัว แบบที่เทวดาช้อนบนปลายเข็ม ซึ่งแตกต่างจากผีนางตะเคียน ไว้คราวหน้าเราจะมาเล่าถึงการเกิดของผีนางตะเคียน หรือว่าการเป็นผีนางตะเคียนให้ฟัง โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกับรายการได้ที่ ไลน์ cnx ร้อย Facebook ตรวจสอบแก้วโป่งข่าม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งข่าม รายการที่จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ